เฮ้เพื่อน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ประการแรกขออภัยสำหรับความล่าช้าในการโพสต์วิดีโออื่นๆ เพื่อแจ้งให้คุณทราบแต่ไม่ใช่ความผิดของเราเราประสบปัญหาบางอย่างแต่เรากลับมาเข้มแข็งและเปี่ยมไปด้วยพลังแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นฉันต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก ก่อนอื่นฉันอยากจะเชิญคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราที่นี่ในช่องหากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนอย่าเสียเวลาคลิกปุ่มสมัครสมาชิกและเปิดใช้งานกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นจากทีมของเราระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์ตอนนี้เรามาดูวิดีโอกันดีกว่า บุรีรัมย์ที่รักของเรามีเกมสำคัญมากใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหวังเก็บอีกสามแต้มในรอบที่สี่ของแชมเปี้ยนชิพเขาเจอกับทีมใหญ่เมลเบิร์นซิตี้ที่เล่นในบ้านโดยได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลแต่เป็นนักรบของเราเล่นเหมือนนักรบจริงๆครึ่งแรกของเกมทั้งสองทีมศึกษากันมากแต่ก็ไม่กลับมาจากศูนย์ถึงศูนย์มีกำลังใจมากมายที่จะทำประตูในฝันแต่ทำไม่ได้พวกเขาไปพักครึ่งเพื่อฟังสิ่งที่โค้ชพูดเพื่อพัฒนาทีม เกมครึ่งหลังทั้งสองทีมเข้ามาด้วยความปรารถนาดีและพอเริ่มเกมกรรมการก็ออกใบเหลืองให้นักเตะรีเอ็นจากทีมเมลเบิร์นซิตี้แล้วหลังจากนั้นโค้ชก็เปลี่ยนตัวบ้างเพื่อปรับปรุงเกมและโค้ชคนใหม่ยังเปลี่ยนนอตัวบ้างส่งผลให้บุรีรัมย์ของเราพัฒนาขึ้นในนัดนั้นและเปิดสกอร์ด้วยลูกจุดโทษในช่วงท้ายเกมได้ประตูตกเป็นของนักกีฬาของเราคอซิกจีเป็นที่พอใจของแฟนบอลคนเก่งของเรา ด้วยประตูนี้บุรีรัมย์ของเรากลับบ้านไปด้วยสามแต้มขึ้นอันดับสามของตารางคุณชอบข้อมูลนี้ไหมคุณรู้ไหมว่าการสนับสนุนของแฟนๆของเราสำคัญแค่ไหนใช่ไหมเลยอยากถามทุกท่านครับแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนครอบครัวเพื่อนร่วมงานและแม้กระทั่งเพื่อนบ้านที่รักฟุตบอลมาทำให้แน่ใจว่าทุกคนจะรู้ว่าเรากำลังเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้ด้วยกัน และอย่าแซงทำเป็นลืมปุ่มไลค์อันทรงพลังหากคุณตื่นเต้นพอๆกับที่เราจะได้เห็นว่าทีมของเราจะไปในทิศทางใดใน เอ เอฟ ซี Champions League นี้แสดงการสนับสนุนของคุณโดยฝากไลค์ไว้ในวิดีโอมันง่ายแต่วิธีที่มีความหมายในการจูงใจเราและแสดงให้เห็นว่าเรามาถูกทางแล้ว ต่อไป